พาทุกท่านไปดูแสงสีที่วังนารายณ์ลพบุรีนะครับนี่ครับก็มีรถรับส่งย้อนยุคนะเนี่ยมันคล้ายๆรถรางสมัยรัชกาลที่ห้าแต่มันก็คงไม่ใช่รถรางนะเนี่ยมันทรงเดียวกันมาก คือเนี่ยทรงคนมาร่วมงานนะทุกคนก็จะแต่งตัวเป็นอเจ้านะ ใส่ชุดไทยเหมือนวัดอรุณเนี่ย แล้วก็ตกแต่ง อุทยานตรงวังนารายณ์เนี่ยในตัวเมืองลพบุรีเอง ให้มันเป็นแสงสีแบบนี้ติดโคมติดอะไรเนี่ยก็สวยมาก สมกับคำล่ำลือว่าเป็นเมืองละโวกรุงเก่าอ่ะพูดง่าย เนี่ยคนทุกคนไปนะแม้กระทั่งชาวต่างชาติเองก็ใส่ชุดไทยได้เยอะมาก คือผมจะมีคลิปใหญ่อยู่คลิปหนึ่งอย่างตอนนี้ยังไม่ลงเอาคลิปเล็กนี่ลงไปก่อน เนี่ยก็ทำสีสันได้สวยมากทำไฟได้สวยจริงๆเนี่ยผมเองก็มาครั้งแรกนะก็ไม่เคยมาเนี่ยเนี่ยคนเยอะมากโอ้โหของนี่ขายดีจริงๆไม่ว่าจะในทั่วสารทิศอ่ะพูดง่ายๆแม้กระทั่งคนกรุงเทพเองก็ไปนะมันหนึ่งปีเขาจะจัดครั้งเดียว เนี่ย